โนเบไวนะคะ อุ๊ย มีนะคะด้วย แสดงว่าเรากำลังเล่นอยู่กับผู้หญิงใช่ไหมครับทุกคน เดี๋ยว <laughs> นะครับ ขอเปลี่ยนไอเทมก่อนเขาไม่ใส่เบเล่นะ เชดเอาว่ะทุกคน จัดเต็มครับเกมนี้บอกเลย <laughs> เออทุกคนครับ มีใครไปร่วมกิจกรรมที่ผมแปะ description ไว้ใต้คลิปยังอะ คือผมไปลองรับเหรียญฟรีมาแล้วร้อยเหรียญนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองแลกของรางวัลเลย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย เอ้ยหุยดันมาตรงนี้เลยเหรอ โหด่าน province นะครับ แล้วเล่นเป็นโหมด sniper ด้วยนะ my god มุมโคตรเยอะครับด่านนี้ นี่ไงหนึ่งมุม <laughs> เชดนะครับ ไม่รู้ว่าหัวห้อง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาวะ รู้สึกว่าเกมนี้ จะมี timing ดีเป็นพิเศษนะครับเรา <laughs> แต่ว่าโอ๊ย อันไหนโอ๊ยโอ๊ย เอ้ย โอ้โห สวยงาม เฮ้ย Barrett นัดเดียวไม่ตายกันแล้วครับเดี๋ยวนี้ เอาเรื่องว่ะ โห PB มาถึงจุดที่เรายิง Barrett กันแบบว่าต้องกังวลแล้วนะครับ ว่าจะตายหรือไม่ตายนะ <laughs> เฮ้ยส่วนตัวผม ไอดีนี้ Barrett ยังเหลืออีกเพียบเลยนะครับ สุ่มมาได้เจ็ดวันสองรอบครับทุกคน ของจริงวะ วันนี้มาแบบไม่ได้สับกับ Butterfly Knife แล้วนะคะอ่าเป็นเป็นแนวหน่อยวันนี้อยู่กับมีดคู่นะครับผม อุ้ยอืม อืมนี่ไงเอ้ยยิงหัวห้อง <laughs> เฮ้ย ยิงโดนหัวห้องด้วย เฮ้ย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  โหเหมือนเราจะเคลียร์ bomb เอที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าถามว่าวางไหมไม่นะฮะ <laughs> อุ้ยเชดเฮ้ยพอไม่มีเบเล่แล้วผมรู้สึกว่าผมโฟกัสในการ quickscope ดีขึ้นนะครับ เหมือนเราจะแบบว่า มันสับช้าจะยิงแล้วมันต้องตั้งใจยิงกว่าเดิมนะครับ อุ้ย อุ้ย ความแม่นบวกสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะเบเล่ไวหรือว่าเป็นเพราะเล่นกับ <laughs> เล่นกับผู้หญิงครับเนี่ย เฮ้ย เกินไปเปล่า เอาละครับ โฟกัส โฟกัส จริงจัง สองสองละ โหด้านปรับเสียนะทุกคนโหมด snipe ด้านนี้ เฮ้ย ส่วนตัวผมมองว่า มุมมัน มุมมันเยอะมากนะครับด่านเนี้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ยยิงโดนหัวห้องอีกแล้ว เจอนะครับไปคำเดียวลั่นเลยนะ สภาพ <laughs> ผู้เล่นผู้เล่นยอกแล้ว เฮ้ย ยังได้อยู่ครับ เอาวะ ผมว่าเดี๋ยวน่าจะดันมาอีกนะครับ รอเลย ตั้งรับรอเลย เฮ้ย มาแล้ว คนในหัวห้องเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้ว อุ๊ย เดี๋ยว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 รีลูกแป๊บ เชด เฮ้ยโดนได้ไง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวท้ายเพื่อนบนบ้านเราครับ เชดช็อตยิงสะพานเมื่อกี้คือแบบ เฮ้ย reflex reflex เกิน reflex หรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> ฟลุกแล้วครับผม สภาพ ใจเย็นนะเพื่อน เอาหน่อยวะทุกคนวาง bomb ก่อนขอแบบรอบคอบเลยรอบนี้จริงจัง gaming ก่อน เราจะมาเชื่อฉายกันในห้องนี้นะครับผมทุกคน <laughs> น่าจะไม่มาทางนี้แล้วผมว่าน่าจะไปขึ้นทางเชื่อมบีมากกว่านะไม่ก็สะพานเลย กลับไป cover กับเพื่อนก่อน cover เฮ้ย อืมเสียง Barrett มันจะดังขึ้นหน่อยนะครับอุ้ยเข้า bomb ไปแล้ว ว่าทำไมไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ เราไม่ได้เพิ่มเสียงเกมนี่เอง เฮ้ยมาว่ะทุกคน โอ้โห เฮ้ยทำไมวันนี้มันแม่นเป็นพิเศษวะ เฮ้ยใช่เปล่าวะเป็นเพราะ เป็นเพราะอะไรนะ นี่ครับเพิ่มประสบการณ์ อุ๊ย แชมบี โอ้โหดันมาแล้วเพื่อนโหฝั่งน้ำเงินแบบ ไม่ เขามั่นใจมากนะครับดันแบบทุกวินเลยอะ แต่นี่แหละครับผมก็เลยตั้งรับรอทุกวินเลย <laughs> ไม่ดันไปเหมือนกัน โอ้ยสวยครับ เชดแม่นเกิน มาไหมมาไหม จังหวะนี้ไม่โดน โอ้โห พอสับกับมีดคู่กระดูกแล้วเฮ้ยรู้สึกว่า โฟกัสดีขึ้นนะครับหรือเปล่าเกี่ยวไหมเนี่ย ก็ยิงไม่โดนเหมือนเดิมโอ้โห ทุกคนครับโอ้โห มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้กดอัดวิดีโอใหม่นะครับ ช็อตเมื่อกี้ค้างกระตุกนะครับผม โอ้น่าต้องจำแบบว่าคัดบางช่วงออกไปนะครับ นี่ผมกดอัดวิดีโอยังไม่ได้เดี๋ยวนะโอเคอัดแล้ว สวย เฮ้ย Barrett ลายอะไรอ่ะ โอ้โห ถ้ามีเบเล่สับบ่อยนะทุกคนผมบอกเลยว่า จังหวะการยิงของเรานะแบบมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ คือผมอาจจะแบบเน้นรัวก็เน้นรัวไปก่อนไม่ได้เน้นแบบว่าโฟกัสยิงแบบประมาณนี้นะครับ อุ้ย เชดเอาว่ะ เฮ้ย วันนี้มาจริง <laughs> แต่ละช็อตของเรานะครับวันนี้ อุ๊ย มาแล้วมาแล้วเอดันแล้ว โอ้ย อื้อหือ เจอกับโบล่าด้วยยังไม่เสี่ยงนะครับ ได้ยินเสียงโบล่าสิบสองแล้วทำไมรู้สึกว่าเขาสับไวจัง โอ้โอวางก่อนวางก่อนวางก่อน อุ้ย เฮ้ย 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 เชด ว้าว โอ้โห ประสบการณ์ของเราในวันนี้นะเฮ้ยโอ้โหด้านนี้เดี๋ยวทุกคน <laughs> เอาจริงเหรอ โอเคครับตอนนี้ครับเกมที่สองเชดเอามาทุกคน เฮ้ยคือแบบแต่ละช็อตเกินไปเปล่าวะวันนี้ โห ส่วนสะดุดคำว่านะคะคำเดียวลั่นเลยเอ้ย <laughs> พูดเล่นนะ เฮ้ย โอ้โห บางทีก็ยิงแขนตายนะครับบางทียิงกลางตัวก็ไม่ตายนะ อุ้ย เอ้ย มารัวๆครับ ลั่นรัวๆอื้อหือวินแรกสี่คิวครับ โหวันนี้บอกเลยว่าแต่ละด่านคือไม่ใช่ด่านที่เราเล่นประจำเลยสักด่านนะครับผม โหเห็นด่านสองแล้วเดี๋ยวมันรอลุ้นด่านสามด้วยว่าด่านอะไร เฮ้ยอยู่กับเพื่อนเราเหรอ อุ๊ยโอ้โหเอ้านึกว่ายิงกับเพื่อนอยู่ จังหวะนี้เชด เฮ้ยทีมเราไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ย ดูที่ยศไม่ได้จริงเดี๋ยวนี้ เอาเรื่องครับผม กองกำลังประจำฐานที่มั่นชื่อด่าน เอ้ย ไม่ตายนะครับเมื่อกี้ผมยิงยิงผมคิดว่าผมยิงโดนนะ น่าจะเป็นเพราะทะลุกระจกด้วยนะครับเอ้ย อื้อหือทีตรงนี้ยิงทะลุไม่ได้อะดูดิโอ้โหโอ้โหน่าโดนมากเลย <laughs> ยิงทะลุไม่ได้นะครับ อันแน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บ อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ก่อนโอ้โห นึกว่าจะไม่โดนแล้วนะครับ สภาพ เฮ้ย ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอตัวนี้อยู่ไหนวะ เฮ้ย เอาจริงผมรู้สึกว่าเล่นด่านนี้เรานึกถึงเมื่อก่อนนะครับ สมัยที่เล่นโหมดมีดเนี่ยตอน PB อยู่เซิร์ฟก่อนนะครับชอบเล่นด่านนี้มากเลย มันแปลกๆดีนะครับมีมุมสูงๆให้กระโดดยิงกันได้นะไอ้กระโดดฟันกันได้นะครับ โอ้โห มันจะมีจุดวางบอมมาทุกคนที่ถ้าเราเป็นทีมแดงอะเราสามารถโดดข้ามตึกขอบตึกอะหน้าต่างไปถึงที่วางได้เลยนะครับ เนี่ยซ้ายข้างล่างเราเนี่ยจะเป็นที่วางเลยนะครับ โดดไต่กำแพงกัน มันมากปีนหน้าต่าง จะมีคนมาโดนมุมนี้เราอีกไหมนะ อุ๊ยโอ้โหขอบคุณมากครับ เดี๋ยว โอ้โหเขายิงรัวจัง สวย อือหือ อือหือ โอ้โหไม่โดน <laughs> ทำไมไม่โดน เฮ้ย อือหือ โอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เดี๋ยวนะมีคนหนึ่งจำได้ โอเค เฮ้ยเพราะว่า timing โคตรดีครับเฮ้ย <laughs> โหเล่น Barrett วันนี้บอกเลยว่าเฟอร์ริสุ่มมานี่คุ้มเลยนะครับวันนี้คุ้มละ เอาวะกลับมาขึ้นนำนะครับจากโดนนำสองศูนย์นะฮะ อ่าเอาหน่อยครับ ยิงสาว <laughs> ต้องนิดนึงนะทุกคนแบบ สภาพเกี่ยวไหมเนี่ยแบบความลั่นของเรามาจากเรื่องนี้จริงๆเหรอ <laughs> เฮ้ยตกใจเพื่อนเรา จริงใส่เราทำไม อุ้ย เฮ้ยตัวละครอะไรเนี่ยอุ้ย เชด ดูดิทุกคนแบบผม quickscope มั่วๆโอ้โห มาจริงๆครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น timing แล้วก็ช็อตฟลุกๆเนี่ยมาจริงๆครับ เฮ้ย โหเดี๋ยวนะแบบนี้มันไปยันตรงนู้นเลยเหรอ เฮ้ยดีครับ มีคนรู้จักเราด้วยคนจำเราได้นะ อยากออกคลิปอุ้ยเชดเอามาโห เฮ้ยเขาจะออกคลิปแล้ว แสดงว่าผมเขาก็จำเราได้แล้วเนี่ย นี่อ่ะละต้องมีคนโดนมุมนี้เราสักเกมนึงละ อื้อหือทะลุทะลุ อุ้ยไม่ตาย เอ้ย ตรงเนี้ยมันคือโอ้โหดักหน้าเกิดเลยนะครับคือแบบ เขาเกิดมาเขาจะวิ่งกันมากูมาทางนี้นะครับถ้าเราดักตรงนี้ได้นี่คือไปยากมากนะฝั่งนู้น เฮ้ยตกใจ จริงๆผมอาจจะลดเสียงเกมในคลิปนะครับแต่ว่า เสียงเกมที่เล่นอยู่ตอนนี้จริงๆมันดังมากนะครับบางทีได้ยินเสียงบาเลตเองยังตกใจเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อนนี่ลองฟังเสียงครับด่านมันกว้างมากทุกคน เอ้ย ยิงตรงไหนครับเพื่อน โอ้โห อุ้ย โห โอ้โห คนนี้โคตรแม่นเลยแวบมายิง เอ้ยก็มาดิครับ เชดแม่นเกิน <laughs> โอ้โห เอาผมออกคลิปเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเขาแทนตัวเองว่าผมอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสรุปเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ละ ผมว่าผมโดนปั่นละ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมไม่ใช่แล้วหัวห้อง อื้อหือ แล้วคือผมได้เป็นหัวห้องด้วยนะครับตอนเนี้ย อุ๊ยอื้อหือเลือกด่านมาฆ่าตัวเองเปล่าวะเนี่ย นี่ครับ ด่านสามของเราอุ๊ย ต้องบอกเลยว่าแต่ละแมปเราวันนี้ อยู่แมป ไม่มีแมปที่เล่นประจำเลยนะฮะ <laughs> ตื่นเต้นดีครับผม มาครับต่อเนื่องครับ อื้อหือมาลาดเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ยิงปิดอีกแล้ว โอ้โหมาทุกแมปจริงๆนะครับ timing เรา โหแล้วแบบนี้ได้เล่นเต็มวินเลยนะครับเริ่มจากศูนย์ศูนย์เลยนะ เอาวะ ยาวๆครับวันนี้โหคลิปน่าจะยาวมากเลยนะดูทรงแล้ว อุ้ยแต่ว่าไม่ใช่แล้วผมว่าโอ้โหจบแล้วนะครับนะคะที่เป็นชื่อห้องแหละ อื้อหือ เฮ้ย เขาดันเข้าไปยังเกิดเราเลยเหรอเพื่อนเรายิงจากจุดเกิดเลยนะ เอาละผมเองเริ่มงงด่านแล้วนะครับ โอ้โห โอ้ย ไม่น่าเลย ขอให้เป็นยูยูได <laughs> เดี๋ยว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  วิ่งมาแบบนี้ อุ้ย โอ้โหรู้เลยแฟดใคร ของหัวห้องแน่นอน โอ้ยควิกโคบครับควิกโคบ เล่นมีดคู่แล้วรู้สึกผิวดีว่ะทุกคนโอ้โหดูดิ เฮ้ยแบบมาว่ะ อุ้ย อือโอ้โหกดซูมไม่ติดนะครับเนี่ย ไม่ตั้งใจจะแบบไม่ซูมนะ <laughs> กดซูมไม่ติดนะครับ โอ้โหไหลครับคิวไหลรัวๆครับ สามเกมมายิงรวมไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย มันวะวาเลตวันนี้ยิงคุ้มเลยนะครับสุ่มมาได้ ด่านนี้ฟังเสียงง่ายไว้ทุกคน ผมว่าการเปิดเสียงเกมของเราในด่านนี้น่าทำให้เราแบบ full option นะครับผม เฮ้ยเพื่อนวางยังอะ เงียบกริบนะครับหากันไม่เจอนะครับจังหวะนี้อุ้ย อุ้ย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  เฮ้ยอยู่ไหนอะ โอ้โห ไม่เสี่ยงครับไม่เสี่ยงครับ ไม่อยากโดนขึ้นนำอะ ขอจบสองหนึ่งเรานำเถอะ หายไปไหนแล้วอะเดี๋ยว โอ้โหเฮ้ยทำไมเพื่อนเรายิงสไนรัวจังวะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวสวยครับผมเอาว่าเอาว่า มาเว้ยตึงเว้ยเริ่มตึงนะครับผม โอ้ไม่น่าเลือกด่านนี้มาเลยนะ <laughs> อยากย้อนเวลากลับไปใหม่ เดี๋ยว อันแน่ได้ฟรีทุกวินนะครับมุมนี้ อุ้ยเกือบไปนะครับ อื้อหือ โอ้โห หนึ่งนัดหนึ่งคิวครับจังหวะนี้ อือหือได้ตัว เอาวะเอาวะ เฮ้ยไม่เรามาแต่ข้างบนลงข้างล่างมากดีกว่าไหมเอามา จังหวะนี้หาไม่เจอครับรีบไปวางระเบิดก่อนดีกว่า วางบอมนี่ค่อนข้างได้เปรียบนะครับพอวางได้แล้วเนี่ย ที่เหลือแค่แบบเรารอฟังเสียงแล้วว่าเขาจะมาจากทางไหนนะครับ โอเค โหเล่นมุมข้างล่างด้วยนะครับไม่เคยเล่นมุมข้างล่างเลยนะทุกคน ยิงเรียกยิงเรียก <laughs> สภาพ นี่ครับสูตรวางปุ๊บรอฟังเสียงฮะ แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่รู้มาจากทางไหนนะครับแต่รู้ว่ามาแล้ว เอ้ย เอาวะคนละตัว เฮ้ยโอ้โห สภาพทุกคนครับ <laughs> คือหลักการที่ผมบอกไปเมื่อกี้ลืมๆไปนะทุกคน <laughs> ใช้ไม่ได้จริงวะ ไอที่วางแล้วลองฟังเสียงเนี่ยโอ้โหตายอยู่ดีนะครับถ้ายิงไม่โดนเนี่ย เฮ้ยเขารู้ทันเราแล้วว่ารอบนี้เขาไม่มาแล้วว่าดูดิเอ้ามาได้ป่ะ ยังคงได้คิวฟรีมุมนี้อยู่นะครับเสมอ อุ๊ย โอ้เสียงกระสุนนี่คือฟิวผ่านไปเลยนะครับจากขวามือแล้วเนี่ย โอ้โห บาเลตบาเลตกันทั้งทีมบอนี่ อุ้ยโดดลงมาได้ฟรีครับ มาครับทุกคนลงล่างแก้มือใหม่แก้มือใหม่ ลงล่างแก้มืออีกรอบครับ รอบนี้แหละทีมเราเหลือเยอะกว่า สวย เอาว่าเอาว่า นี่ครับเปลี่ยนมุมครับ แต่ตรงเนี้ยทางตันนะถ้าเขาเข้ามาคือเราหนีไม่ได้นะครับ โอเค แก้มือใหม่ครับขอฟังเสียงก่อน แก้มืออีกรอบแก้มืออีกรอบ อันแน่อุ้ยทางตันทางตัน นี่ครับเทคนิคนี้สุดท้ายเราก็ต้องยิงให้โดนนะทุกคน ถึงจะรู้เขามาจากทางไหนถ้ายิงไปโดนนี่ก็จบนะฮะ โอเคครับพลิกกลับมาขึ้นนำอีกรอบครับผมโอ้โห เลือกด่านมาฆ่าตัวเองชัดๆอยู่เว้ยอุ้ยปืนลั่น เอาวะเอาวะอุ้ยแฟด ชัวร์ชัดเลย รู้เลยคนนี้หัวห้องแน่นอนอุ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโดนนิยายเก็บหมดทีมเลยบอนี่ โอ้โห สิบสิบวิ สิบห้าวิหมดทีม เฮ้ย นิยายโหดเกิน เอาว่า โหเอาเขาเอาคืนเราชุดเดียวหมดรวดเดียวเลยอะเกินไปเปล่า โอ้โหมาอีกแล้วสูตรนี้รู้เลยว่าแฟดมา ตัวละครตามมาแน่ โอ้โห สวยครับ ทำไมเกมนี้ตึงจังวะ <laughs> เดี๋ยว ผมว่าทีมฝั่งตรงข้ามเขาเอาจริงด้วยนะครับ ผมเองนี่เลือกด่านมาฆ่าตัวเองชัดๆเลยนะ สร้างประวัติศาสตร์ก่อนบริษัทได้จารึกไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะช็อตเมื่อกี้นิยายเล่นเราหมดทีมเลยนะครับรวดเดียวนะเท่านั้น โอ้โห ยอมว่ะทุกคนเกมนี้ไม่ไหววะทีมฝั่งตรงข้ามโคตรโหดอะ โหแต่นี่ top นิยายนี่ top form เลยนะเกมเนี้ย รวดเดียวช็อตเมื่อกี้ต้องเดี๋ยวกลับไป replay ดูใหม่นะครับ โคตรโหด โอ้โห ยอม
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting.